โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะครับ Mazda สอง Essential ปี สองพันยี่สิบห้า โปรโมชั่นดี ฟรีดาวน์ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โปรดีฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Mazda สอง Essential ปี สองพันยี่สิบห้า ใครที่รออยู่นะครับ บอกเลยโปรนี้มาแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เป็นต้นไปนะครับ บอกเลยว่าคุ้มเลยนะครับ ลูกค้าเลือกได้ทุกรุ่นเลยนะ Mazda สอง Essential ของเรามีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น รุ่น Prime รุ่น Ultra นะครับ แล้วก็รุ่นท็อปสุดที่อยู่ในคลิปเลยก็จะเป็นรุ่น Signature นะครับ นี่ก็คือรุ่น Signature นะครับ เป็นรุ่นที่ท็อปที่สุด เป็นรุ่นซีดาน สี่ ประตูนะ ราคาเขาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สีที่เห็นอยู่ในคลิปก็เป็นสีใหม่ด้วยเนาะ เป็นสีเทา Aero Grey แบบนี้เลยนะครับ สำหรับสายคนที่ชอบรุ่นท็อปนะครับ ต้องจัดเลยนะครับ Signature เนาะ มีระบบเรดาร์ให้นะครับ แล้วก็มีกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้ เป็นสีดำ Gloss Black พร้อมขีดสีแดงแบบนี้ ขับไปรู้เลยว่ารุ่นท็อปที่สุดครับ Signature ลูกค้าได้สิ่งที่แตกต่างไปเลยก็คือ กระจกฝาครอบสีดำแบบนี้ พร้อมล้อแม็กดำเงา เป็นแบบนี้เลยขนาด สิบห้า นิ้วนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แถมมีเรดาร์ Mazda Radar Cruise Control ให้ด้วยนะครับ รุ่นท็อปสุดภายในจะเป็นเบาะหนังแบบสปอร์ตนะครับ ผสมผสานกับลายที่เป็นสีแดงแบบนี้เลย ภายในบอกเลยว่าสวยมีเสน่ห์และเป็นแบบสปอร์ตมากๆนะครับ มากับคอนโซลที่เป็นแบบหนังเดินด้ายด้วยสีแดงแบบนี้เลย มาด้าสองมีให้เลือกทั้งรุ่น สี่ ประตูและก็ ห้า ประตูนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดแบบนี้นะ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง สี่ จุด พร้อมกล้องมองหลังให้ด้วยครับ ขอย้ำโปรโมชั่นอีกทีนึงนะครับ ลูกค้าตอนนี้ Mazda สอง Essential ปี สองพันยี่สิบห้า โปรโมชั่นดีที่สุดเลย ฟรีดาวน์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมผ่อนเพียง เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมของแถมอีกมากมาย แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ลูกค้าทั่วประเทศไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เรามีจัดไฟแนนซ์ฟรีให้ถึงที่ แล้วก็ส่งรถให้ถึงที่ทั่วประเทศนะครับ ยังไงสนใจสอบถามช่อง APP SKYACTIV ได้เลยครับ